โอ้โหใครต้องการ bad bad นี่มาเลยอ่ะ
นี่
พี่พี่ดูดีมากครับผม
ขอบคุณครับ
ใครมีหนวดดูดีนั่นแหละครับ
คุณแพ้เขา
อะไรฮะ
นี่หนวดเขามีไฮไลท์ด้วยนะ
เอาละให้เลิฟกูรูผ่าเป็นตอนๆเลยคนนี้หัวจดเท้า
รูปลักษณ์ภายนอกเป็นไงคะ
ผ่านค่ะรูปลักษณ์ภายนอกคือคนนี้ผ่านรสนิยมดี taste เขาดี
คุณดูจากอะไร
ดูจากวิธีการเลือกหลาย ๆ อย่างในตัวเขา
mix and match กัน
มันไม่ดูไม่ได้ดูเยอะแล้วก็ไม่ได้ดูน้อยบางคนแบบเลือกมาก็คือดูเยอะไปหมดแต่นี้โอเคเขาโคที่เขาจัดมาก็คือละมุนเลย
โอเคพร้อมจะแนะนำตัวไหมฮะ
พร้อมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมแจ็คอุกฤษบัวเฟื่อง ถึงหน้าผมจะไม่อ่อนวัยแต่หัวใจผมอ่อนโยนนะครับ
เยี่ยมเลย
ชอบพี่คนนี้ชอบพี่คนนี้
ชอบคนนี้เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดตอนนี้มันจะเจ็บนิดนึงเพราะจังหวะสาวๆดับไฟในครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการบอกเบื้องต้นเลยว่าสารร่างแบบเราผู้หญิงก็ชอบไหม ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไง
อย่าทำพี่ อย่าทำพี่ค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยหน่อยดับไปแค่สิบสามคนเท่านั้นเองเหลือสิบเจ็ดคน
ไหวไหมคะคุณพี่
ไหวครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
เอาล่ะผมใช้โอกาสนี้ต้อนรับสาวโสดคนใหม่ครับมิวโอเคและคุณก็เริ่มต้นได้ไม่เร็วโดยการเปิดไฟไว้คนนี้น่าสนใจยังไง
เขาเหมือนพี่โอ๊ตปราโมทย์
อ่า
เป็นคนที่แบบว่า
ฮะ
แต่งตัวเก่ง
มันเป็นความหมายที่ดีไหมการบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนโอ๊ตปราโมทย์
คุณโอ๊ตปราโมทย์ที่เขาไม่ธรรมดานะคะ
ยังไงคะความพิเศษของเขา
นี่ถ้าฝรั่งอีกนิดนึงก็คือโอ๊ตปราโมทย์เลย
นะ
แต่ว่าเขาว่าหุ่นดีกว่านะโอ๊ตปราโมทย์อีกนิดนึงก็คือไม่ต้องเดินแล้วกิ้งแล้วโอ๊ตปราโมทย์ คือถ้าเหมือนถ้าถ้าเขาบอกเหมือนคุณโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยคือบอกเลยว่า คือดีแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ถือว่าดีแล้วล่ะคุณก็ดับไฟอ่ะ
ก็ชอบสูงขาวค่ะแต่อันนี้พี่เขาดูเหมือนกับน่าจะเลขสามนิดๆแล้ว
อ๋อโตไปหน่อยโตไปหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเคแต่มิวคุณเปิดไฟนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคนนี้
คือจริงๆอ่ะเมื่อคืนหนูนอนน้อยไงแล้วแบบมันก็จะตาผ้าๆหน่อยแต่พอมองไปที่เขาอยู่ๆมันก็ชัดเจนนะคะ
หงโยกเป็นยังไงคนนี้
คือเขาเดินมาปุ๊บหนูแสบตามากเลยตอนที่เขาบัดดี
แสบตา
เพชรเขาใหญ่มากบอกเลย เพชรเขาใหญ่มาก
คือมองละเอียดมาก
สไตล์ taste เขาแบบโอเค
โอเคชอบในลุคในสไตล์ของเขา
ใช่ค่ะเขาแต่งตัว
แต่พลอยใสไม่คิดอย่างนั้นแฮะ
ตอนแรกออกมาก็คือแบบใช่เลยนะการแต่งตัวแต่หนูรู้สึกว่าเขาแบบโทษนะนะ มีเขาอะมันจักกะจี้อะหนูไม่ชอบ
โอ้ไปอย่างไว เวทีมันแพงเบาๆหน่อย
เดินกระแทกส้นทาง โอเคอ่ะนี่มาดูสายชอบเคราเป็นไงติวเตอร์คนนี้เป็นไง
เอาจริงๆอ่ะหนูก็เคยเห็นคนมีเคราที่หล่อที่สุดตรงนี้แหละตอนนี้
เฮ้ย และที่นันเน็กยืนยืนมาตั้งนานอ่ะ
คนนี้ป่ะแก
เอ้า
คนนี้นะ
เอ้ามีเคราอ่ะ พี่ว่าขนเงาะ
หนักเลยพ่อพ่อกลับมาเหอะเด็กมัน